สวัสดีค่ะดิฉันตัวแทนกลุ่มที่3ในหัวข้อเรื่องความปรองดองสมานฉันท์จัดทำโดย 1. นางสาวเมธิณีหลักบ้านเลขที่14 ม.5/5 2. นายณัฐวัฒน์ นามแก้วเลขที่16 ม.5/5 3. นางสาวจุฑามาศ เอี่ยมภู่เลขที่17 ม.5/5 4. นางสาวฑิอัมพร เหมรัตน์เลขที่18 ม.5/5 5. นางสาวพิมพิชา กอแก้วเลขที่19 ม.5/5 6. นางสาวอนุศรา นำพาเลขที่20 ม.5/5 7. นางสาวปนัดดา บุญราศีเลขที่32 ม.5/5 และนางสาวศิริลักษณ์ เต่าคำเลขที่35 ม.5/5 นำเสนอคุณครูชาญชัย มุ่งลา สถานที่ดำเนินงานของพวกเราคือ วัดบุรพาราม ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร วิธีดำเนินงานของพวกเราคือ พวกเราช่วยกันทำความสะอาดวัด กวาดลานวัด เก็บขยะ แล้วพวกเราก็นำสังฆทานจำนวน1ชุด และเงินใส่ซองถวายพระที่วัด ปัญหาอุปสรรค และแนวทางแก้ปัญหาของพวกเราคือ การที่เพื่อนมาไม่ครบทุกคน เพราะติดธุระกะทันหัน และการมาไม่ตรงต่อเวลา การแก้ปัญหาของพวกเราคือ ให้เพื่อนคนที่ไม่มานำเสนอหน้าห้องเรียน และส่วนคนที่มาไม่ตรงต่อเวลา ก็ให้มาทำทีหลัง สุดท้ายนี้จุดประสงค์ของพวกเราคือ ชวนให้ทุกคนหันมาเข้าวัดและช่วยกันรักษาความสะอาด และช่วยรณรงค์ให้ผู้คนเข้าวัดทำบุญกันเยอะๆ ช่วยกันทำความสะอาด กวาดวัด เป็นตัวอย่างให้คนรุ่นต่อต่อไปกันนะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ